เออเร็วๆอย่าลีลาอย่าลีลา เออ อย่าลีลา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 
รอไป
อย่าลีลา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วๆอย่าเพิ่งเอาแล้วออกมาอ่ะโอ้
ไม่ออก
เอาแล้วครับ ศึก โอ้โหโดดกันยับ
เริ่ม
เอาแล้วเอาแล้วครับเอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ นั่งนั่งนั่งไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย สามโอ้ยตบไม่ตบ ตบไม่ยั้งเลย โอ้โห
ไอ้สัตว์แม่งแล้วแม่งได้ตัว
เอาละครับ เอาละครับใส่หูฟังนะครับ
อย่าเพิ่งพร้อมยังเลยนะโอ้ยเหี้ย เนี่ยกลับที่เดิมเนี่ย ยืนอยู่เฉยๆมาเริ่ม
เอาแล้ว
โดดทำอะไรวะ
กี่ตัวพี่
มีใครบ้าบู
ตัวละ10 ที ผมไม่มีกล้าบวกเลยสัตว์
มึงไปมองจอทำไมอ่ะมองจอนี่มันอยู่แค่นี้มันจะมองเหรอ ทางไม่ว่าใหญ่เลิศหรูอะไรเลย
หวานอยากจะเล่นเหรอ
โด
เอาแล้วมาแล้วครับนั่งไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
วันนี้กลัวเป็นแรงมาก
ไม่ต้องตกใจเอ้ยอย่าเพิ่ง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 เปลี่ยนทิศก่อน
ฝ่าหัวหัน
อย่ามองอย่ามองอย่าโดนหน้าโอ้ย โอ้ย
โอ้ย แดงเลยอ่ะโอ้โหกันหนีปัด
เอ้ยเอ้ย
เอา มันแหมควาย เก้า
มา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยยืนอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่ยืนเฉยๆ
เร็วๆแก
ไอ้นาย
เริ่มเฮ้ยอยู่เฉยๆเขาเล่นกันแล้ว
สมาธิอย่ากวนสมาธิ อย่ากวนสมาธิ
ไอ้สัตว์น้ำตาบังลูกตาจะมองเห็นไหมเนี่ย
ไอเอ็มบอกเหวอหมดเลย
ตบผิดตัวเอ็มโป๊
เอ็มเหวอหมดแล้วเหรอ
ไหนเรือของเอง
เติมแม็กแล้ว
เบนกูเลย
อ๋อเยี่ยม
กูตาย
มึงเข็ดอะไรไหม
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เร็วเลยก่อน10 ทีเลยเร็วเลย
มันพูดเองมันบอกว่าตัว10 ทีเลยนะ
มันจะหมดเวลาเลย
เอาใหม่แล้วเอาใหม่
มึงอยากจะใส่ไหม ลงเลย
อย่าโกงเขาไปที่เดิมไปที่เดิมกับที่เดิม
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันยิงกันแล้ว
ไอ้สัตว์ไปกูระเบิดเฟี้ยงมั่งเลยอ่ะ
โดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ไหนไอ้สัตว์งานนี้ กูคืนยากไอ้ไหน
3 4 5
นี่ปานีแล้วพอดีกว่า พอดีกว่าพอแค่นี้
เฮ้ยไอ้ไหนมันยังไม่ได้อ่ะ
ไอ้ไหนพอยัง
ยัง
ยอมยัง
มันยังไม่ยอม
ยังเหรอโอ้ยัง
โอ้ย
ไอ้ไหนบอกกูได้อีกทีกูเลิก ไอ้ไหนบอกกะหัวกระบาลโยกเลยอ่ะนั่นนะโอ้ยไหนใกล้โอ้
เฮ้
ย
ยโดน
เฮ้ยขอฟังหน่อย
เลิกยังเลิกยังเลิกยัง
จบ
ตานี้ตาสุดท้ายยัง
ตอนนี้ตอนสุดท้ายยัง
เอาท้ายเลยหมดแล้วพอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เบาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทีเดียว
เอาไอ้เหี้ย
จริงจริงสุดท้าย
โอ้โห
หัวดิกเลย
อย่าเลิกยังเลิกยัง
ต่อ
เลิกแล้ว